สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Lover of Tarot นะคะไพ่ยิปซีทำนายความรักนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงนะคะ โชคลาภในช่วงของวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นะคะ ก็มีกองไพ่ไม้เลือกอยู่ 5 กองนะคะ กองแรกเนาะใครที่ชอบกินทุเรียนนะคะ ทุเรียนนะคะ กองแรก กองที่ 2 แตงโม จินตลานะคะ กองที่ 3 ส้มนะคะ กองที่ 4 ฟักทอง กองที่ 5 ใครชอบกินกระรอก ไม่มีใครกินนะคะ ก็เลือกกองไพ่ที่ท่านชอบได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาทำนายนะคะว่าช่วงของวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นี้ คุณจะมีโชคลาภหรือไม่สำหรับคนที่ชอบกินทุเรียนนะ ถึงแม้ทุเรียนจะราคาแพงนะจ๊ะ แต่เราก็ซื้อนะ เราก็ต้องซื้อไงนะคะ คือสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองแรกนะ ที่เลือกทุเรียนนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภเนาะ เห็น3ถ้วยไหมคะ 3ถ้วยเนี่ยเฉลิมฉลองนะ แต่เหมือนกับว่าคุณจะต้องเหมือนกับ ซื้อแค่เหมือนกับพอกำลังที่คุณจ่ายไหวอะ่ะ คือไม่ต้องซื้อมากซื้อเยอะฮะ ดวงคุณอาจจะมีไม่มากนัก แล้วก็ระวังในเรื่องของวันที่ซื้อหวยหรือว่าซื้อลอตเตอรี่นี่จะต้องทำจิตใจให้มีความสุขนะคะ จะต้องเหมือนกับว่าระวังด้วยคนที่มาขัดโชคขัดลาภคุณเนี่ยทำให้คุณจิตใจหมองหม่นนะคะคุณสามารถลุยได้เลยนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ได้รับโชคลาภนะ แต่อาจจะได้ไม่มากนักนะ พอคุณได้มานี่เหมือนกับว่า เจ้ามืออาจจะอั้นหรือว่าจ่ายให้คุณเพียงครึ่งเดียวก็ได้นะ ก็หาที่ซื้อที่แบบว่าเขาจ่ายเต็มๆนะจ๊ะ ประมาณนี้นะสำหรับคนที่เลือกทุเรียนนะคะ ต่อมาเรามาดูคนที่เลือกแตงโมนะคะ แตงโมกองที่2มาดูกันว่าคุณมีโชคมีลาภไหมในช่วงของวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นะจ๊ะ คุณมีโอกาสนะคะ คุณต้องซื้อนั่นแหละนะคะ ด้วยความตั้งใจของคุณนี่คือคุณจะต้องซื้อให้ได้ ถึงแม้จะห้ามคุณยังไงคุณก็ซื้อนะคะ ถึงแม้จะบอกคุณว่าคุณไม่มีโชคลาภหรอก แต่ยังไงคุณก็ซื้ออะแต่ถามว่าคุณจะมีโอกาสได้รับโชคลาภไหมนะคะ อาจจะเป็นเหมือนกับว่าตัวเลขที่คุณจะได้นี่ต้องเหมือนกับไปขอพรหรือว่าได้รับโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าคนที่มีอายุมากกว่าเป็นผู้ชายนะ ให้โชคให้ลาภมานะ ให้เลขเด็ดมานะ แต่ว่าเหมือนกับว่าแม่หมอมองว่า 50-50 อะที่แบบคุณจะมีโอกาสถูกนะคะ ก็ ใช้ดุลพินิจนะคะ พิจารณาว่าคุณควรจะซื้อไหมนะคะ ก็ไม่ต้องเชื่อในการที่แบบว่าเข้ามาเล่น เกม Pick a Deck ของแม่หมอด้วยก็ได้นะ ไม่ต้องเชื่อว่าคุณจะไม่มีโชคไม่มีลาภนะ คือคุณซื้อเพื่อไว้ลุ้นนะคะ ซื้อเพื่อแบบว่าจะได้มีความที่แบบ สนุกสนานเนาะ ไม่ต้องเหมือนกับว่า อยากจะได้โชคอยากจะได้ลาภพอไม่ถูกแล้วรู้สึกเสียใจอะไรประมาณนี้นะ คือ โอกาสที่คุณจะถูกอ่ะ มันอาจจะมีไม่เยอะนะคะ แต่ว่าซื้อเพราะว่าอยากซื้อเนาะ นะคะ ประมาณนี้นะ ต่อมาเรามาดูคนที่เลือกส้มนะคะ กองที่3นะคะ ส้ม คุณจะมีโอกาสได้รับโชคลาภไหม แม่หมอมองว่าโชคลาภของคุณอะมาจากผู้หญิงผู้ชายที่เดินทางไกล นะคะ หรือว่าผู้หญิงผู้ชายที่แบบแปลกหน้าคุณไม่รู้จักอะผู้หญิงผู้ชายที่ลึกลับนะคะ คุณมีโอกาสจะได้รับโชคลาภนะจ๊ะ หรือว่ามาจากคนในครอบครัวของคุณนะคะ อาจจะมีพ่อมีแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ โทรมาบอกเลขเด็ดหวยดังนะคะ ที่พ่อแม่ฝันก็ได้นะ ก็ นำมาซื้อแล้วก็มีโอกาสจะถูกนะคะ ก็ 80-90% อ่ะ คือจะต้อง ได้ตัวเลขที่เหมือนกับว่าผู้ใหญ่ผู้หญิงนะคะ ที่อยู่ทางไกลนะคะ เป็นพ่อเป็นแม่คุณก็ได้ เป็นญาติผู้ใหญ่ของคุณนะ โทรมาบอกนะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะ ต่อมานะคะ กองที่4นะคะ ใครที่เลือกฟักทองนะ โชคลาภของคุณ นะคะ โอ้โหนะคะ ถูกมากมายก่ายกองนะคะ ซื้อตามกำลังที่คุณ ซื้อได้นะคะ อาจจะไม่มากนัก บางคนบางท่านก็มีทุนไม่มาก แต่ซื้อมาก็คือถูกอะนะ อาจจะมีจาก เลขตัวเลขที่คุณฝันนะคะ 7ถ้วยนี่คือคุณอาจจะฝันเห็นตัวเลขหรือว่าฝันเห็น สิ่งมหัศจรรย์นะคะ ที่มาบอกนะคะ ตัวเลขของคุณนะ จากคนเก่าด้วยก็ได้นะคะ จากคนทางไกลด้วยก็ได้ ฝันเห็นอะไรที่มันแปลกๆอะนะคะ แล้วก็เป็นตัวเลขคุณก็ตีมาเป็นตัวเลขแล้วก็นำมาเสี่ยงโชค ก็ถือว่าคุณได้รับโชคลาภ 100% นะจ๊ะ คนที่เลือกกองไพ่กองที่4นะคะ เลือกฟักทองเนาะ ได้เงินแล้วก็ยังได้ทองอีกนะจ๊ะ เอาเงินไปซื้อทองไง ต่อมาคนที่เลือกกองไพ่กองที่5นะคะ กระรอก ไม่มีใครกินกระรอกนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่5 แม่หมอมองว่าโชคลาภของคุณจะต้องเหมือนกับหลังจากที่คุณซื้อหวยตัวเนี้ย ซื้อเลขตัวเนี้ยมานานแล้วนะคะ ก็ตามมาทุกงวดเลย ตามมาตลอดเลย ซื้อตลอดเลย ซื้อแต่ตัวเดิมๆนี่แหละ แต่ยังไม่ออกสักที งวดนี้เขาจะออกให้คุณนะคะ ตัวเลขตัวนี้แหละนะ ตัวเด็ดๆของคุณเนี่ยแหละ เขาจะออกให้คุณแล้วนะ เหมือนกับว่าคุณจะได้รับโชคลาภเนี่ย ก้อนนี้เลยแหละนะคะ คุณหวัง ว่าจะได้ เท่าไหร่นะตามที่กำลังที่คุณซื้ออะลอตเตอรี่ใบหนึ่ง2ใบนะคะถ้าหวังมากเกินไปหวังรางวัลที่1อาจจะไม่มีโอกาสได้นะคะไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสได้หรอกนะคะคือดวงคุณได้ประมาณที่แบบว่า โชคลาภที่คุณคาดหวังไว้มานานเหมือนกับเราซื้อหวยกับเจ้ามือแล้วฝากเงินไว้นานแล้วนะคะถึงเวลาแล้วที่เจ้ามือจะเอาเงินของเราคืนมาให้เราสักทีนะจ๊ะก็ประมาณนี้นะก็ พอได้รับโชคลาภหอมปากหอมคอนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่5นะคะก็จบการเล่น Pick a Deck การทำนายโชคลาภของคุณไว้แค่นี้นะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะ